ทำไมไม่ต่อยไอ้เวต่อยมันดิต่อยมันเลยต่อยมันดิต่อยมา
ไอ้ตะวัน แกรู้ไหมว่าแม่ฉันรักแกมากแค่ไหน ถ้าแม่รู้ว่าฉันต่อยแก แม่ฉันคงเสียใจ
ต้องชนะสมเพชมากกว่านี้ไงวะ ฉันไม่แกต่อยฉันมาดิต่อยมาดิ ต่อยมาเลย ต่อยมันสิต่อยมันสิวะต่อยมาดิต่อยมา
ไอ้ตะวัน ฉันไม่รู้นะเว้ยว่านี้พูดอะไรกับแก แต่นี่ก็แค่เป็นห่วงแม่ฉัน ก็เลยอาจจะพูดกับแกแรงไปหน่อยอะ
ไม่ใช่เว้ย นี่ไม่ได้โกรธฉันว่านะดวงเว้ย นี่มันโกรธฉันเพราะแกต่างหาก นี่มันชอบแกแกไม่เข้าใจอีกเหรอ?